อย่าลืมกด sub อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมดูคลิปวิดีโอนี้ด้วย กูมาแปมอิมาปุยังมูมามามากัส ขอสวัสดีด้วยนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาแปลกนิดหนึ่งวันนี้เราจะไม่ทำสงครามกัน คือวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องแปลกๆในชีวิตประจำวันนะซึ่ง เรื่องมันก็มีตั้งแต่เด็กแล้วแต่ทุกคนอาจจะเห็นคนอื่นมันทำแล้วไงผมก็อยากลองทำบ้างก็ ช่วยเป็นกำลังใจและดูคลิปนี้หน่อยเรื่องแปลกๆในวัยเด็กของผมเนี่ยมีเยอะมาก ไม่มันอาจจะไม่ได้เยอะหรอกเพราะว่ามันมีแบบไม่ค่อยเยอะ โอเคเรื่องแปลกๆที่หนึ่งคือตอนเด็กๆจำได้เลยตอนที่ผมแบบ <coughs> สมมติคือบอกตอนเด็กอันนี้คือแม่ค้าแล้วกัน ผมไม่บอกแล้วกันนะใครเพราะผมก็กลัวเขาเสียชื่อเสียงนะแต่ก็เอาเถอะ วันนั้นผมไปซื้อเค้กไงแล้วตอนนั้นเราเด็กอะผมอายุแค่ถ้าจำได้เลยนะ สามขวบเนี่ย กำลังแบบซื้อของอยู่เลยแบบ กำลังยืนต่อแถวตอนนั้นเป็นตอนเที่ยงไงสามขวบ ไม่ใช่สามพอดีอยู่แบบ อนุบาลแล้วอะเออมีคนมาติมเลยคนไม่รู้จักติม พอไอ้พวกคนพวกนี้ซื้อของมาแล้วแบบว้าว ว้าว ตามผมเลยใช่ไหม ผมก็ ตอนแรกนะ ตอนแรกเลยนะ แบบยังไงวะเดี๋ยววันหนึ่งรีเวลา รีโอเค ตอนที่คนมาชุลมุนนะผมจำได้ผมจ่ายตังค์รับป้าคนนี้ไปแล้วชิง แต่ผมไม่อดเปิดชื่อกันนะ แล้วพอคนอื่นบอกไปว้าวว้าว สมมติที่ตามเมื่อกี้แค่สิบบาทก็ สั่งเคฟและป้าก็บอกว่าอ่าตังมา ส่วนตอนนั้นวันกีฬาสีผมเลยได้ยี่สิบ แล้วจากนั้นผมก็เอาตังค์ของผมเนี่ยไปซื้อ แล้วผมป้าเขาถามว่าเออเอาจะไม่จ่ายตังค์เลยผมจ่ายแล้วป้าแบบไม่ยังไม่ได้จ่ายไม่ตอนนั้นผมอายุเด็กไงเขาว่ายังไม่ได้จ่ายตังค์ผมก็ อ่าจ่ายไปแล้วแล้วไม่กล้าเถียงไงก็เลยควักตังค์ จ่ายกลับไปแล้ววันนั้นผมก็ไม่มีตังค์แดกข้าวอีกเลย ไม่หรอกไม่มีตังค์หรอกเยอะแค่นี้แหละ ใช่มีแค่นี้แหละตอนเด็กๆนะแล้วก็ช่วงปสองก็ ผมปไม่ใช่สองที่สามนี่แหละใช่ถ้าจำได้นะผมจะเป็นคนที่เก็บขยะและทำเวรประจำวัน เสร็จเร็วสุดแล้วในปต่างๆหรือไม่ก็ไม่เสร็จเร็ว ก็มันเป็นเพราะแล้วจากนั้นครูเขาก็แบบเดินมาใช่ไหมแล้วก็แบบติตบหลังผมแบบ คือเขาตบหลังผมโดยที่ไม่ถามอะไรสักอย่างเลยว่าผมทำเวรเสร็จยังเขามาตบโง่ๆแล้วผมก็ เขาตบไปที่เบานะครับตบปากเลยไม่ แล้วจากนั้นผมก็ทำการอะไรแล้วครูเขาตอบอะไรครับครูตอบว่า อ่าเธอเก็บขยะยังผมก็เลยตอบว่าเก็บไปแล้วแล้วก็เดินหน่อยๆไป ซับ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 .